Yeah. I'm the main event. Ain't no back and forth. Let's get it. Boundless energy. Yeah, better get lost. Oh, get with it. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me.
Whoa.
Ain't nobody in front of
Hey, look, I don't really see y'all as the competition, but if you go against me, you the opposition. But if you want to test look like you can close the distance, I'ma give it A forever since you're so persistent. With you, I'm just practicing, 'cause I'm back to back, let's get back to
รถมอเตอร์ไซค์แบบ automatic หรือรถสกูตเตอร์จัดเป็นยานพาหนะที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดดเด่นด้วยขนาดตัวรถที่เหมาะสมกับทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน และมีความอเนกประสงค์เป็นพิเศษ โดยตัวเลือกในท้องตลาดณปัจจุบัน ด้วยความที่รถสกูตเตอร์มีอยู่อย่างมากมายหลากหลายรุ่น หลายๆคนจึงมองหาความแตกต่าง ซึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณดูโดดเด่นกว่าใคร นั่นคือพรีเมียมสกูตเตอร์ Vespa GTS Premium Automatic สัญชาติอิตาลี พร้อมพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ทุกครั้งที่อยู่บนรถคันนี้ เพราะ Vespa GTS คือรหัสชื่อรุ่นที่ท็อปที่สุดของรถจักรยานยนต์ Vespa โดดเด่นด้วยขนาดตัวรถที่ใหญ่ที่สุด อัดแน่นเทคโนโลยีการขับขี่มามากที่สุด และถูกออกแบบเพื่อการเดินทางไกลเป็นพิเศษ โดยวันนี้เราอยู่กับ Vespa GTS Super Sport 150 I-GET ABS รุ่นปี 2023 ที่อัปเกรดความโฉบเฉี่ยวไปอีกระดับ ด้วยลวดลายกราฟิกใหม่ พร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำรอบคัน และเบาะนั่งทรงสปอร์ตดีไซน์ใหม่ ตอกย้ำความสะดวกสบายไปอีกขั้น ด้วยระบบกุญแจแบบ keyless เพียงพกกุญแจไว้กับตัว คุณก็สามารถควบคุมรถคันนี้ได้ทั้งคัน และยังมาพร้อมกับสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ในส่วนของรถคันจริง พร้อมการทดสอบขับขี่จะเป็นอย่างไร รับชมได้ในคลิปนี้
Let's get it. Boundless energy. Yeah, better get lost. Oh, get with it. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of you. Can try to prove me wrong and try to get respect, but who we looking for if there was no one left? Huh? Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of
สวัสดีครับ ผมเน็กออโต้สปินครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถสกูตเตอร์สัญชาติอิตาเลียนครับ เป็นรถแบบพรีเมียมสกูตเตอร์เลยครับ ซึ่งรถคันนี้ถ้าเราเห็นแวบแรกเนี่ย เราจะนึกถึงแบรนด์นี้อย่างแน่นอนครับ กับนี่เลยครับ Vespa วันนี้เราอยู่กับรุ่นที่เป็นเรือธงที่สุดของเขาครับ รุ่นรหัส GTS นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่อยู่ด้านข้างของผมนี้จะเป็นตัว GTS 150 รุ่นปี 2023 ครับ ซึ่งเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอัปเดตฟีเจอร์เข้ามาหลายจุดด้วยกัน จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาชมด้วยกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกของ Vespa GTS 150 Super คันนี้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือชื่อเต็มของรถคันนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะขอเรียกสั้นๆว่า GTS 150 ละกันนะครับ เพื่อความกระชับของตัววิดีโอ ตัว GTS 150 2023 คันนี้นะครับมีการเพิ่มฟีเจอร์หลายจุดด้วยกันเลยนะครับดีไซน์ของตัวรถเนี่ยก็ยังมาในตัวถัง GTS อยู่นะครับซึ่งตัวถัง GTS เนี่ยเป็นขนาดตัวถังที่ใหญ่ที่สุดของ Vespa ที่มีจัดจำหน่ายอยู่ทั่วโลกเลยณตอนนี้นะครับตัวรหัสตัวนี้นะจะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง การขับขี่ระหว่างเมืองหรือการขี่ทางไกลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถ Vespa มักจะมีขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัด แต่ตัว GTS เนี่ยด้วยความที่เขารองรับการเดินทางไกลด้วย เขาเลยให้ขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวระบบต่างๆของตัวรถเนี่ยออกแบบมาสำหรับการใช้งานสำหรับในทุกการขับขี่อยู่แล้ว ด้านหน้าของตัวรถนะครับดีไซน์ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า LED เต็มระบบเลย เป็นลักษณะทรงกลมนะครับโดยตัดด้วยขอบสีดำแบบนี้ ซึ่งตัวปี 2023 ที่เราอยู่ตรงนี้นะเขาใช้เป็นสีขาวทั้งคันเลย แต่มีการตัดลายเส้นสีดำพร้อมกับเติมกิมมิคหลาย ๆ จุดด้วยกันเนี่ยอย่างตัวโคมไฟหน้าเนี่ยจะมีกรอบสีดำมาแบบนี้นะครับตัดกับ body ตัวรถสีขาวเนี่ยได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำแบบนี้นะครับเป็นลักษณะเป็นกระจกเหลี่ยมนะซึ่งวัสดุตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบดำเงานะครับลักษณะเหมือน piano black ดูพรีเมียมนะครับจะไม่ได้เป็นสีด้านนะพอมาเป็นแบบ piano black เนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูดีขึ้น แล้วก็ตัวถังเนี่ยถ้าสังเกตดูนะตรงขอบตัวถังเนี่ยจะตัดด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูเด่น แล้วก็ท้ายตรงกลางนะครับจะเป็นท้ายแบบลายคาร์บอนนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Piaggio อยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณช่องด้านล่างตรงนี้ที่เป็น signature ของ Vespa นะรอบนี้เขาตัดเป็นสีส้มนะครับซึ่งสีส้มบอกเลยช่วงนี้กำลังมาแรง ถัดมาดูที่ตัวชุดของบังโคลนนะครับบังโคลนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยชิ้นสีดำตรงนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น มาดูที่ล้อด้านหน้านะครับจะเห็นได้ว่าล้อของเขาเนี่ยจะเป็นล้อลักษณะเหมือนล้อ Pro Arm นะจะเป็นการโชว์ลายล้อแม็กแบบนี้เลย ยางของเขานะครับรัดเป็นยางขนาด 120/70 12 นิ้วนะครับชนิดไม่มียางใน ซึ่งหมายความว่าล้อตัวนี้ขนาด 12 นิ้วนั่นเอง ระบบเบรกด้านหน้านะครับเป็นดิสเบรกเดี่ยวมาพร้อมกับตัวปั๊มเบรก Nissin 2 pot ด้วยกัน แล้วก็มาพร้อมกับระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก ส่วนชุดช่วงล่างของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ปกตินะ เรามักจะคุ้นชินกับช่วงล่างด้านหน้าแบบโช้คตะเกียบ แต่ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพสปริงแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโช้คอัพสปริงตัวนี้บอกเลยว่ามีข้อดีเป็นอย่างยิ่ง เวลาเรากดเบรกแรงๆเนี่ยหน้ารถจะยุบไม่เยอะนะครับ แตกต่างจากโช้คแบบตะเกียบเนี่ยเวลาเรากดเบรกหน้าแรงๆเนี่ยหน้าจะยุบค่อนข้างเยอะและรถอาจจะมีอาการ แต่ถ้าเป็นโช้คอัพแบบเนี้ยเวลากดแรงๆเนี่ยรถจะมีอาการน้อยมากๆทำให้การขับขี่ควบคุมเนี่ยมันมีความมั่นคงสูง มาดูกันต่อที่ด้านบนของตัวรถเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างความอนาล็อกกับความดิจิตอลได้อย่างลงตัวเลยนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นมาตรวัดความเร็วแบบเข็มส่วนด้านล่างจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับวิธีเปิดก็ง่ายนิดเดียวนะครับกดกุญแจและบิดได้เลยเป็นแบบ keyless ทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งลักษณะกุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่กุญแจของเวสป้านะครับกุญแจหน้าตาแบบนี้นะครับมีปุ่มปลดล็อกมาให้ด้วยเป็นแบบนี้นะครับพกไปกับตัวแล้วเราก็ควบคุมรถที่ปุ่ม keyless ตรงนี้ได้เลยจะสังเกตได้ว่าตัวเรือนไมล์ของเขาจะเป็น 2 ส่วน ตัวมาตรวัดความเร็วเนี่ยจะเป็นแบบเข็มนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นหน้าจอ multifunction แบบดิจิตอลนะครับบอกข้อมูลการขับขี่พื้นฐานครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวปริมาณน้ำมัน อุณหภูมิของตัวหม้อน้ำนะครับแล้วก็มีจับทริปมีวัดปริมาณอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมัน แล้วก็มีนาฬิกาด้วยนี่สามารถปรับได้นะครับ นี่ก็เรียกได้ว่าระบบการขับขี่พื้นฐานเนี่ยครบครันเลย ในส่วนของกระจุกกระจิกของเขานะครับก็จะมีที่แขวนของมาให้นะครับ เป็นตะขอแขวนตรงนี้สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะครับ หรือจะดึงออกมาก็ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นระบบปิดอัตโนมัติด้วย อันนี้ดีมากๆ สมมุติเราไปช้อปปิ้งมานะครับ ก็สามารถเอาของมาแขวนตรงนี้ได้เขาปิดให้อัตโนมัติ ถัดมาดูกันที่ประกับแฮนด์นิดหนึ่งนะครับ ประกับแฮนด์ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูจะมีปุ่มที่เป็นลักษณะปลดล็อก ปุ่มเนี้ยก็คือปุ่มเปิดเบาะนั่นเอง เวลากดปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเปิดเบาะได้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี Stop Start System มาให้ด้วย เวลาเราติดไฟแดงเนี่ยรถก็จะดับเครื่องยนต์ให้โดยอัตโนมัติ อันนี้ดีนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ASR มาให้นะครับ ASR ก็คือระบบ Traction Control ของเขานั่นเอง ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม Start เครื่องยนต์ ส่วนตัวปลอกแฮนด์เนี่ยมีการปรับดีไซน์ใหม่เล็กน้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Vespa มาให้ตรงนี้นะครับ ส่วนตุ้มปลายแฮนด์ก็เป็นสีดำ เป็นสีที่ใช้ตัดชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถทั้งคันอยู่แล้ว แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับดีไซน์ก็คล้ายกันนะ เป็นพื้นโครเมียม อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟสูง ไฟต่ำ ไฟพาส ไฟเลี้ยว แตรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับขอเรียกเป็นจอยสติ๊กละกันนะครับ เอาไว้เลือกเมนูต่างๆ บนหน้าจอดิจิตอลของตัวรถนั่นเอง ถัดมาดูกันที่เบาะนั่งนิดนึง ดีไซน์ของเบาะนั่งเนี่ยก็เป็นเบาะนั่งแบบหนังนะครับ เป็นเบาะนั่งชิ้นเดียว ลักษณะของหนังเขาเนี่ยจะมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นหนังแบบสากๆหน่อย แล้วก็มีการเซาะร่องมานะครับ ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นหนังแบบเรียบๆ แล้วก็มีการตัดลายเส้นสีส้มแบบนี้เวลาเปิดเบาะมาเป็นยังไงนะครับ เปิดดูนะ นี่ด้านใต้เบาะนั่งของเจ้า Vespa GTS 150 ก็สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้สบายๆเลย พร้อมกับใส่สัมภาระได้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งอยากให้มาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆจะเห็นได้ว่าเขามีฝาถังน้ำมันเนี่ยเขาจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของถังน้ำมันของเขาจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ทำให้สูญเสียพื้นที่การเก็บสัมภาระแต่อย่างใด อันนี้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดี และเอกลักษณ์ของ Vespa ครับ เจ้าตัวนี้เราสามารถยกมันออกได้นะครับยกมันออกไปนะครับ พอยกมันออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองเห็นเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านในของตัวรถเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 150 cc ใช้เป็นเครื่องยนต์รหัส i-GET เช่นเดิม แล้วก็จุดหนึ่งเลยนะครับที่เราเน้นหนักว่าทำไม Vespa ถึงเป็นรถพรีเมียมนะครับ แน่นอนว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นลักษณะแบบ European scooter แบบ Vespa เนี่ยมีหลากหลายแบรนด์ที่ทำออกมา แต่จุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Vespa นั่นคือในเรื่องของตัวถังของ Vespa เนี่ยไม่ใช่ fairing นะครับ นี่ฟังเสียงนะครับ เป็นโลหะทั้งคันเลยนะครับ ตัวถังของเขาเนี่ยเป็นโลหะทั้งคันเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Autospinn ได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตรถจักรยานยนต์ Vespa มาก่อนหน้านี้ บอกเลยว่ากระบวนการการผลิตของเขาเนี่ยดูแล้วอยากได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วก็งานในการประกอบรถส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้มืออยู่ทำให้ตัวรถเนี่ยมันมี iconic นะครับ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มันทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ตัวถัง โลหะทั้งคันนะครับ แล้วก็ทำสีได้แบบพรีเมียมมากๆ ไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงมีแฟนๆ รถสกูตเตอร์ของ Vespa เนี่ยกระจายอยู่ทั่วโลก เพราะว่างานประกอบของเขาดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความเป็น iconic สูงมากๆ ด้านข้างของตัวรถจะเห็นได้ว่าจะมีการเซาะร่องมาแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ แล้วก็ตรงแบชตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเขา GTS Super นะครับ ตัดลายเส้นสีส้มกับสีดำ ส่วนขนาดของเครื่องยนต์ก็จะระบุไว้ที่มุมด้านนี้นะครับ 150 cc และนอกจากที่เก็บของด้านใต้เบาะแล้ว เขาก็มีเก๊ะเก็บของด้านหน้าด้วย วิธีการเปิดนะครับ บิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ไปตำแหน่ง on เสร็จปุ๊บเราก็ดันเข้าไปหนึ่งที ก็จะมีช่องเก็บของด้านหน้ามาให้ ซึ่งช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยจุของได้เยอะมากๆนะครับ ผมลองเอา iPhone นะครับ 12 Pro Max เนี่ย เข้าไปวางนะครับเนี่ยผมว่าวางสัก 2 เครื่องยังได้เลยนะครับ ตรงนี้ที่เก็บของเขาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB Type A มาให้อีก 1 ช่องเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ด้วย อันนี้ถือว่าดีนะครับ เวลาปิดก็นี่กดเข้าไปง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเขาสามารถต่อแอปพลิเคชัน Vespa MIA ได้ด้วยนะครับ เอาไว้ตรวจสอบข้อมูลของตัวรถผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ แล้วก็ตัวนี้เวลาเราต่อกับมือถือนะครับ มันก็จะมีสถานะการทำงานของมือถือโผล่ที่ตัวหน้าจอดิจิตอลของเขาด้วย อันนี้ก็ถือว่าดีเลย เอาออกก็กดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ นี่แค่นี้ก็เอาออกได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตดูนะครับ จะเห็นได้ว่าการตกแต่งตัวรถเนี่ยเขาจะมีการตัดลายเส้นสีดำเนี่ยแทบทั้งคันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวถังของเขาเนี่ยมีการตัดลายเส้นดำตั้งแต่ด้านหน้านะครับนี่ แล้วก็ตัดมารอบคันเลยนะครับ กระทั่งตัวพักเท้านี่พักเท้าเนี่ยซ่อนไว้ได้อย่างแนบเนียนมากๆนะครับ ตัวพักเท้าเนี่ยเวลาเปิดก็ดึงออกมาแบบนี้นี่ นะฮะ ดีไซน์ก็เรียกได้ว่าเข้ากับการขลิบเส้นดำของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย นี่เวลาเก็บก็เก็บแบบนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อด้านหลังครับ ด้านท้ายของตัว GTS 150 เนี่ยเป็นการสื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่านี่แหละรถตัวท็อปของ Vespa นะครับ ด้วยความนี่น้องมีความอวบนะครับเนี่ยอวบอันสุดๆเลยนะครับ ระบบไฟของเขาเป็น LED ทั้งคันนะครับผม ไฟท้ายเขาเนี่ยเป็น LED นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ 3 มิตินะครับ ถ้าลองดูด้วยจากวิดีโอเนี่ยเราจะคิดว่ามันคงเป็นไฟท้ายเรียบๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามือมาลูบดูเนี่ยจะเห็นได้ว่านี่เขามีการเซาะตรงนี้เข้าไปนะครับ เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวไฟท้าย แล้วก็ตัวชุดไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็เรียบไปกับตัวถังของตัวรถเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นี่แบบนี้เลย และถัดมาดูที่ด้านล่างของตัวรถกันนะครับ ระบบเบรกเขาเนี่ยเป็นดิสเบรกเดี่ยวปั๊มเบรกเป็น 1 pot นะครับ ตัวล้อตัวนี้อ่ะลองหมุนมาดูชึบ นี่ล้อเป็นล้อลอยขนาด 12 นิ้ว รัดยาง 130/70 R12 ชนิดไม่มียางในเช่นเดิม ส่วนตัวเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตามปกติของรถแบบสกูตเตอร์อยู่แล้ว เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ i-GET ขนาด 150 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ระบบขับเคลื่อนของเขาเป็นระบบเกียร์ CVT เต็มระบบเลย ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวรถเขาการออกแบบดีไซน์เนี่ยดูค่อนข้างเรียบเนียนมากๆนะครับ แล้วก็ตัวบังโคลนของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับเนี่ยแล้วก็มีการต่อไปที่ด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวถังด้วยความที่เขากว้างแบบนี้เนี่ยเวลาเราขับลุยฝนเนี่ยน้ำมันจะไม่กระเซ็นเยอะนะครับทำให้อย่างน้อยเนี่ยรถของเราด้านบนเนี่ยสะอาดอย่างแน่นอน ตัวท่อไอเสียเนี่ยก็ มีการตกแต่งด้วยตัวกาดกันร้อนเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ เป็นดีไซน์ที่สอดรับกับการคลิปลายเส้นของตัวถังรถได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวท่อในลักษณะจะเป็นแบบแบนๆหน่อยนะครับ เพื่อทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความกลมกลืนมากยิ่งขึ้น เกิดถ้าเป็นแบบกลมๆเนี่ยมันก็จะดูเตะตาเกินไป แต่พอเขาออกแบบมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนจะไปพูดถึงการขับขี่นะครับ อยากให้ดูเรื่องของความสูงตัวรถก่อน CG เป็นอย่างไร จุดศูนย์ถ่วงเป็นอย่างไร นี่นั่งกันเลย ผมสูง 168 เซนนะครับ อันนี้คือตำแหน่งนั่งขับเลยจะเห็นได้ว่าปลายเท้าลงพื้นได้2ข้าง แล้วก็ส้นเท้าจะลอยนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสไลด์มาแบบนี้ก็ไม่มีปัญหา ถามว่าตัวเบาะสูงมากไหม โดยส่วนตัวผมเลยนะ ไม่ได้สูงมากนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีนะครับ วิธีการวางเท้าอย่างถูกต้องแน่นอนเราสไลด์ก้นมาหนึ่งข้างแล้วก็วางเท้าอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ตัวเบาะเนี่ยจะมีความกว้างนิดนึงทำให้ขาเราอาจจะกาง ซึ่งวิธีแก้ก็อย่างที่บอกไปสไลด์ก้นมาหนึ่งข้างแล้ววางเท้าเต็มๆแบบนี้สบายมากกว่านะครับทำให้เบาะที่สูง 790 มิลลิเมตรกับผมสูง 168 เซนไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน แล้วน้ำหนักตัวรถ 150 กิโลกรัมถามว่าเอาเข้าจริงหนักไหมผมถือว่าไม่ได้หนักนะครับด้วยความที่ตัวถังรถของเขาเนี่ยแม้จะเป็นโลหะทั้งคันแต่จุดศูนย์ถ่วงของเขาเนี่ยเขาวางในระดับที่ต่ำจะเห็นได้ว่าตัวถังของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับกระทั่งตรง body ของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำถ้าเรามองแบบนี้จะเห็นได้ว่ามันอยู่บริเวณน่องทำให้จุดศูนย์ถ่วงของเขาเนี่ยต่ำน้ำหนัก 150 กิโลกรัมผมสามารถขึ้นลงรถได้แบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องเตะขาตั้งข้างแต่อย่างใดเห็นไหมนี่ผมสามารถสับไปสับมาบนรถคันนี้ได้อย่างสบายๆเพราะว่าตัวรถเขาเนี่ยน้ำหนักถือว่า CG ต่ำมากในส่วนของท่านั่งเป็นอย่างไรนี่ให้ดูนะครับเป็นตามสไตล์ของรถสกูตเตอร์อยู่แล้วนะครับตัวแฮนด์เนี่ยจะอยู่ในระดับเอวของเรานะครับแต่ตัว GTS เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบนั่นคือตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเขาจะยกขึ้นมาสูงหน่อยทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยเราจะมองเห็นเรือนไมล์ได้ค่อนข้างง่ายแตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆนะที่เขาจะวางต่ำมากๆทำให้อันนั้นเนี่ยจะมองยากแต่เนี้ยคือดีนะครับมีการยกขึ้นมาแล้วก็มีการปรับองศาให้เอนเข้ามาหาเราด้วยทำให้เรามองข้อมูลที่อยู่บนหน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยมองได้ง่ายมากๆวงเลี้ยวของเขาเนี่ยถือว่าแคบนะครับนี่ดูคุณผู้ชมนี่เห็นไหม วงเลี้ยวถือว่าแคบมากนะครับตัวรถก็ไม่ได้ยาวนะครับความยาวไม่ได้ถึง2เมตรทำให้การขับขี่ลัดเลาะในเมืองเนี่ยมันไปได้ค่อนข้างง่ายนะครับพละกำลังของเครื่องยนต์ตัว Vespa GTS 150 ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับพละกำลังจากเครื่องยนต์ i-GET 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยมอบพละกำลังสูงสุดถึง 15.4 แรงม้าเลยทีเดียวแรงบิดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 15 นิวตันเมตรด้วยกันถามว่ารถ 150 cc กับน้ำหนัก 150 กิโลกรัมทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับจากการทดสอบของผมเลยที่หน้าจอเรือนไมล์เนี่ย top speed ทำได้อยู่ที่ 122 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเพียงพอกับการใช้งานทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับหรือจะเอาไปเดินทางไกลเนี่ยก็สามารถไปได้นะครับถ้าเราใช้ความเร็วในย่าน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปได้สบายๆอย่างแน่นอน character ของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เน้นความนุ่มนวลเป็นหลักเลยนะครับอัตราเร่งของเขาเนี่ยมาแบบนุ่มนวลนะครับไม่ได้มีอาการกระโชกโฮกฮากออกมาให้เห็นแต่อย่างใดยิ่งเวลาขี่ในเมืองเนี่ยความนุ่มนวลของเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีมากๆเพราะคุณสามารถควบคุมคันเร่งได้ง่ายแล้วก็สามารถควบคุมตัวรถเนี่ยให้ลัดเลาะไปตามช่องว่างระหว่างรถเนี่ยไปได้ค่อนข้างง่ายแล้วเวลาเร่งแซงเป็นอย่างไรนะครับด้วยความที่เครื่องยนต์เนี่ยมี character แบบนุ่มนวลเวลาเราอยากเร่งแซงเนี่ยอาจจะต้องกะระยะนิดนึงเพื่อใช้ ระยะในการชูดเพื่อเพิ่มความเร็วในการเร่งแซงแต่ถ้าเกิดรถคันหน้าขับในความเร็วนิ่งๆ และเราขับอยู่ที่ความเร็วระดับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเรายังสามารถเรียกอัตราเร่งไปที่ระดับ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบสบายๆแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับเครื่องยนต์ i-GET 150 cc ของเขาเนี่ยถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในหลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว ในส่วนของช่วงล่างของตัวรถเนี่ยเป็นช่วงล่างที่ออกแนวลักษณะ firm นะครับช่วงล่างของ Vespa GTS 150 2023 เนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้าง firm นะสามารถซับแรงกระแทกได้ดีนะครับแล้วก็มีความ firm ด้วย ซึ่งช่วงล่างแบบ firm เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นช่วงล่างที่ดี เพราะว่าเวลาคุณเข้าโค้งเร็วๆเนี่ยเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันมอบความมั่นใจได้มากกว่า ซึ่งเจ้าตัว GTS เนี่ยเวลาเราพับโค้งนะครับในองศาแคบๆเนี่ยหรือเวลาเราจะพลิกรถไปมาซ้ายขวาหรือ slalom ตัวรถเนี่ยไม่ได้มีอาการหน้าไวแต่อย่างใดนะครับยังมอบการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับแล้วก็มอบความมั่นใจในการขับขี่ได้ดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของการซับแรงกระแทกไม่ว่าจะเป็นหลุมท่อบ่อลูกระนาดอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรายังพอรู้ feedback ของถนนว่ามันมีความไม่เรียบเนียนอยู่ แต่เขาก็สามารถซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี จุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นของช่วงล่างใน Vespa GTS 150 นั่นคือตัวโช้คหน้าของเขาที่เขาใช้เป็นโช้คอัพแขนเดียว ซึ่งนอกจากจะสามารถโชว์ลายล้อแม็กที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของทาง Vespa ได้แล้ว ยังทำให้เวลาเรากดเบรกแรงๆเนี่ยหน้ารถมันไม่ได้ยุบเยอะนะครับซึ่งเวลาหน้ารถไม่ได้ยุบเยอะเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมีความเสถียรสูงมากๆ เวลาเราเบรกฉุกเฉินหรือเบรกด้วยความรุนแรงเนี่ยรถยังมีความเสถียรอยู่ทำให้การขับขี่แบบ aggressive หรือแบบดุดันเนี่ยแล้วต้องการเบรกแบบแรงๆเนี่ยมันยังมอบความมั่นใจได้อยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของช่วงล่างของเขา ส่วนระบบเบรกเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดคุณขี่แบบยืนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องไปอัปเกรดระบบเบรกนิดนึงเพื่อให้มันดูดนิ้วมากกว่านี้หน่อย แต่โดยส่วนตัวนะระบบเบรกเดิมๆเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับในส่วนของระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้บนตัวรถเนี่ยหลักๆก็จะมี ABS กับ Traction Control นะครับ ABS เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างเรียบเนียนนะครับไม่ได้มีอาการดีดนิ้วแรงแต่อย่างใดนะถือว่าทำงานได้เนียนเลยทีเดียว ส่วนตัว Traction Control ทำงานได้เร็วมากๆ แล้วก็นุ่มนวลมากๆ แม้ว่าตัวเครื่องยนต์ของตัว GTS 150 เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่เน้นความนุ่มนวลอยู่แล้ว แต่ในบทที่ว่าเราไปเจอถนนที่มันมีความลื่นไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือเป็นทรายเนี่ยเวลาเปิดคันเร่งแรงๆเนี่ยล้อมีโอกาสสลิปอยู่แล้วนะครับซึ่ง traction ของตัว GTS 150 เนี่ยทำงานได้ดีมากนะครับตัดการทำงานของเครื่องยนต์ได้อย่างนุ่มนวลและแนบเนียนแทบจะไม่รู้เลยว่าตัว traction เนี่ยทำงานแล้วครับ handling โดยรวมของตัวรถเลยนะครับแบบ overall เลยเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ขี่ได้ง่าย แม้ว่าอาจจะมองว่าเครื่องยนต์ 150 cc ติดตั้งบนตัวรถที่มีน้ำหนัก 150 กิโลกรัมมันจะอืดไปไหมสำหรับผมเลยนะผมมองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งาน มันไม่ได้ถึงขั้นอืดนะครับแต่ก็ไม่ได้ปูดปาแต่อย่างใด ถือว่าอยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับในทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือขับทางไกลเนี่ย GTS 150 ถือว่าไปได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ลักษณะของเครื่องยนต์ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เวลาเรายกคันเร่งเนี่ยรถมันไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีความไหลลื่นที่สูงมากๆทำให้อัตราสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว กับอัตราสิ้นเปลืองที่ 40 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ถือว่าค่อนข้างประหยัดมากกับความเร็วที่ผมใช้ระดับ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีการควบคุมคันเร่งอยู่ในระดับที่ใช้งานตามปกติของผมเลย แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ใจเย็นกว่านี้กุมคันเร่งได้เนียนกว่านี้ เชื่อว่าจะทำอัตราสิ้นเปลืองได้ต่ำกว่าที่ผมทำได้อย่างแน่นอน และกลับกันครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนขี่แบบยืนหนึ่งเอะอะเปิดคันเร่งสุดแขน แบบนี้เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นไปมากกว่านี้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับ Vespa GTS 150 Super เวอร์ชัน2023 นี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถแบบพรีเมียมสกูตเตอร์ที่มีความโดดเด่นในทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะขี่ไปไหนเนี่ยบอกเลยว่า Vespa GTS 150 คันนี้เตะตาทุกคนอย่างแน่นอนครับ กับราคาจำหน่ายเริ่มต้น 165,900 บาท มาพร้อมกับ voucher 3,000 บาท และฟรี Vespa Licensing พร้อม Maintenance ฟรีอีก 1 ปีครับ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้ หรือสนใจรถ Vespa รุ่นอื่นๆ ก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทาง Vespa ครับ หรือถ้าสนใจอยากดูตัวจริงก็สามารถไปชมพร้อมจับจองได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Vespa ทั่วประเทศครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับ วันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ